สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 638 นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง Support Hero นะครับ แล้วผมก็จะมาอัด Hero Support ถึงเวลจนถึงเวลที่ได้ตัวของอาวุธนะครับ จากเวล0เลยนะ จากเวล0ถึงเลเวลที่มันได้อาวุธเลยนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร Member 20 บาทนะครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลของช่องผมในทุกๆเดือนนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับร้านเติมเกม
คุณใช่ไหมที่กำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน 24Pay ร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย ไม่มีการ refund ไปเติมที่ 24Pay ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ และอย่าลืมใช้โค้ด RiLyn เพื่อที่ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 2% ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
โอเค มา เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า Support Hero นะครับ มันได้อะไรบ้างนะ ก็ผมเนี่ยซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็อัดไปแบบเท่าที่อัดได้นะครับ ก็ ประมาณ 192 เลเวลนะครับ ซึ่ง Support Hero King เนี่ย ตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ตอนซื้อมานะ มันจะมีให้ซื้อ 2 ราคาใช่ไหมก็คือ 349 บาทกับ 849 บาทนะครับ ถ้าเกิดซื้อแบบ349 บาทเนี่ย เราไม่อัดเวลนะครับ ไม่อัดเวลไม่ซื้อเวลตรงเนี้ย คุณจะไม่ทันนะครับ ไม่ทันตัว เวล200นะครับ เพราะว่า King เนี่ยมันจะได้ตอนเวล200นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดคุณไม่อัดเวล200เนี่ยคุณไม่ได้ King แน่ๆนะครับ หรือว่า ถ้าเกิดคุณซื้อแบบ3 849เนี่ยคุณจะทันนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องยัดเวลเพิ่มนิดนึง เพราะว่าบางสัปดาห์เนี่ย quest เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ มันเปลืองทรัพยากรมากๆนะครับ เช่นอะไรบ้างเนี่ยสัปดาห์นี้เปิดวัสดุวิจัย supply 40 ครั้งอ่ะอันนี้สำหรับสายที่มันสายดองครับ คือ 40 ครั้งเนี่ยมันเยอะมากนะครับ มันหาค่อนข้างยากนะ ถ้าเกิดคนที่แบบไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่นะครับ มันค่อนข้างหายากนะครับ ก็ ทางที่ดีแนะนำนะครับก็คือ อัดแบบ 849 บาทนะครับ แล้วก็ซื้อเวลเพิ่มนะ อยากให้ที่มันลดราคาเสร็จอะก็คือซื้อเวลเพิ่มไปเลยนะ อย่างผมเนี่ยผมซื้อเวล แบบลดราคามานะครับ ก็จะได้100เวลนะครับสำหรับ 40 เวลกับ 40 เวล2รอบ แล้วก็ 10 เวล2รอบนะครับ ถ้าเกิดซื้อแบบ 849 เนี่ย มันจะได้ 40 เวลเพิ่มขึ้นมานะ ก็สตาร์ทที่ 40 เวลนะครับ พอ 40 เวลปุ๊บ แล้วก็ซื้อเวลเพิ่ม อ่ะ อีก 100 จะเป็น 140 เวลใช่ไหม แล้วทีเนี้ยหลังจากเนี้ยเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ จนถึงเวล 200 แล้วเราจะได้ King UR นะครับ มาเล่นนะ เป็นกล่อง King UR นะครับ โดยที่มีร่างแรกนะครับ support นี้ข้อดีคือมันมีร่างแรกแจกนะครับ ร่างแรกแจกตอนเวล 80 มั้งนะ ผมไปดูแป๊บหนึ่ง ตืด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  อยู่ไหนนี่ตอนเวล80นะครับมันจะแจก support มันจะแจกร่างแรกคิงให้นะครับก็หายห่วงสบายได้นะครับ support นี้ก็ซื้อไปแล้วคุ้มมากๆนะครับหลังจากนี้นะ ก็พอซื้อปุ๊บ มันจะได้140เวลถูกไหมแล้วคุณก็แค่ยัดเวลเพิ่ม ถ้าเกิดใครรีบเอาวันแรกเนี่ยจะเสียประมาณ ถ้าที่ผมคำนวณดูนะก็คือ849บาทค่าแพ็คใช่ไหมแล้วก็ ประมาณ900แบงค์ครับ900แบงค์คืออัดถึงเวล100เลยนะอัดถึงเวลแบบเอ้ย100 200เลยนะครับอัดถึงเวล200นะก็ ค่อนข้างแพงพอสมควรแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมก็ซื้อเท่าที่มันลดราคาก็ได้นะครับถ้าเกิดมันลดราคาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเหลือประมาณ200กว่า128แบงค์นะครับก็ถ้าเกิดลดราคานะตรงนี้นะแล้วก็10เวลนะครับจะได้ในราคา50แบงค์นะครับก็คุ้มมากๆนะครับซื้อไปเถอะเอาจริงๆถ้าเกิดใครมีงบนะครับ ส่วนของผมนั้นบอกเลยว่าจะพามาดูว่าถ้าเกิดถึงเวล ที่ถึงได้อาวุธเนี่ยเท่าไหร่นะครับโดยที่ มันต้องการกี่เวลมันต้องการ700กำไรนะครับก็ ขาดอีก500กำไรนะ500กำไรเนี่ยอีกประมาณกี่เวลผมพามาคิดนะเพราะว่าหลังจากเวล200เนี่ย มันจะได้กำไรทีเวลละ8เลยนะครับก็ดูซิ500นะครับหาร8นะ500หาร8ก็จะเป็นตกที่62นะครับมันต้องใช้262เวลนะครับในการปลด อาวุธด้วยนะครับก็ผมจะพามาดูนะ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ลืมไปเลย อยู่ที่355แบงค์นะครับ ผมจะซื้อแบบ400แบงค์นะ ไปซื้อขออนุญาตซื้อเลย ซื้อแบงค์เพิ่มก่อนนะครับ เอาเป็น มันต้องใช้400ไหม กดไปก่อนปุ๊บนะ1แพ็คนะครับ420แบงค์นะครับแล้วก็มี700นะ ผมก็ยัดเข้าไป400นะครับปุ๊บ เพราะว่าเราจะเอาวันแรกไง เราก็ได้อาวุธแล้วนะครับแล้วเราก็ได้เวลมาที่232นะครับแล้วกดเพิ่มไป อีก10เวลนะครับ ไปอีก10เวล ก็จะเป็น242 252นะครับแล้วก็262นะครับพอเป็น262ปุ๊บเราจะได้กำไรมาทั้งหมดที่ เท่าไหร่ ติด500นะครับ506นะเราก็สามารถ ขาดอีกเวลหนึ่ง มี quest ให้ทำไหม ไม่เป็นไร ซื้อเลยอีกเวลหนึ่ง10แบงค์นะครับ ไป ก็กำไร700พอดีนะครับ ไปแรกเลยก็ต้องการเวล 263นะครับเป๊ะๆนะ263ปุ๊บเราจะได้อาวุธด้วยนะครับอันนี้ก็ ค่อนข้างเปลืองนะสำหรับคนที่จะทำวันแรกนะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมก็อาวุธคิงคุ้มมากๆนะครับแนะนำให้แลกนะถ้าเกิดใครมีงบนะครับก็ประมาณนี้นะ มา เรามาใส่คิงเข้าทีมเลยดีกว่า อยู่ไหนนี่ นี่เราต้องไปเปิดกล่องก่อนเปิดกล่องเปิดกล่องนี่เปิดกล่องเปิดกล่อง บอกเลยว่าของจริงของจริงเปิดไปปุ๊บ ทางบนไม่15,000คิง UR ของเราอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยบอกเลยว่าเรียบร้อยนะ คิง UR ของเราไงประเด็นน่ะ เรามาเปิดการบัฟสีทองด้วยไง บัฟ เทคนิคเลือดได้ไหม โอ้โหป้องกันเอาไปเก็บเลยนะ โอ้ โอ้หนักว่ะ ไม่ไหวนะ หนักเกิน มาปั้นคิงสดๆกันเลยดีกว่า โอ้ย เซตอะไรก็ไม่รู้เซตป้องกันนู่นนี่นั่นป้องกันอีกแหละ บ่นอันนี้บ่น ขอดวงดีๆเหมือนคนอื่นบ้างได้ไหมอ่ะ อย่าเปิดมาโจมตีอะไรเงี้ย เลือดอย่างเงี้ย อ้าวไม่พอ เดี๋ยวเราย่อยทัดนะครับ ไหนทัดย่อยได้ไหม ย่อยทัดไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำทัดขึ้นมาใหม่นะ อันนี้เราเทของให้คิงก่อนนะครับ บอกเลยว่าแน่นๆนะอัดโคล่าเข้าไป จุกจุก จุกจุกนะจุกจุก มาอัดเลเวลกันต่อ skill บอกเลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับสำหรับ support คิงนะตัวนี้นะ เล่นได้ยาวๆนะครับจะเป็นทีมหลักทีมรอง โหบอกเลยว่ายาวๆนะครับคือแบบจนฟุมาก็ยังยืนได้อยู่นะเอาจริงๆป่ะเพราะว่ามันเป็นตัวสายพลังไง แล้วมันแบบเป็นตัว sup ทีมเลยนะให้เลือดขาวเลือดม่วงเราอ่ะมันก็ ทำให้ทีมเราถึกขึ้นเยอะนะครับผ่านดงผ่านด่านตีบงตีบอสเงี้ยโอ้โห ทุกคอนเทนต์น่ะ ตัวแบบครอบจักรวาลจัดๆนะตัวนี้นะ แนะนำให้เอานะครับแนะนำให้เอานะ แต่ถ้าเกิดซื้อตอนนี้ต้องซื้อแบบ800กว่าแล้วก็ต้องเติมอัดเวลนิดนึงนะครับถึงจะได้นะ มา ถึง50ไหมโป๊ะโอเค50เป๊ะนะ แล้วก็ดาวเรายังอัดไม่ได้มั้ยอัดได้ไหมอัดได้สินี่อัดไปเลย3ดาว ขาดนิดนึงไม่เป็นไร ซื้อเวลไป นิดนึงนิดนึงเอ๊ะมันมีตราไหมขอดูแป๊บนึงนะ กล่องตราเงี้ยมี มา เรียบร้อยคิง3ดาวนะครับ แล้วก็อาวุธ3ดาวบอกเลยว่า ของจริง นี่อาวุธ3ดาวอาวุธ3ดาวคิงอาวุธ3ดาวบอกเลยว่า ของจริงของแท้แต่เวลนี่ตรงตรานี่จะอาจจะอัพได้ไม่เยอะว่ะ มา45พอนะ อาวุธนี่ก็ เท่าที่มีนะ สัก40แล้วกันนะ พอ ก็ ประมาณนี้สำหรับคิงนะครับของก็หมดแล้ว เดี๋ยวมีไป test แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราขอปั้นมากกว่านี้ก่อนตอนนี้ยังปั้นไม่สุดนะครับเดี๋ยวขอปั้นมากกว่านี้ก่อนใส่ของให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ